สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวผานไถมันครับ ผานตัวนี้สามารถปรับได้ครับขนาดใบยี่สิบสี่นิ้ว มาดูรายละเอียดกันครับ อันนี้เป็นโครงสร้างครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างโดยรอบของมันครับ โครงสร้างด้านบนมันจะมีโครงสร้างอยู่สองตัวอันนี้คือชุดแรกเนี่ยสีส้มสีดำเนี่ยคือชุดที่สองครับ ผานตัวนี้สามารถปรับได้จะไปซ้ายไปขวาครับขยับซ้ายขยับขวาได้หมดครับ มีอยู่สองรูครับด้านใต้มีอยู่สองรูด้านบนหนึ่งรูครับ ที่ปรับ ใบผานยี่สิบสี่นิ้วมีเหล็กสามขาโผล่ออกมาเสาเนี่ยใหญ่นะฮะเสาใหญ่ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะมันปรับได้ยังไงไอ้ตัวนี้มีน็อตทั้งหมดอยู่แปดตัวครับ น็อตเนี่ยแปดตัวขันยึดไว้ โครงผานจะขันไว้อยู่ด้านล่างครับขันอยู่ด้านล่าง ส่วนในตัวนี้ ก็เป็นตัวประกบมีแผ่นประกบสองตัวสามารถขยับได้ จะเอาไปซ้าย จะเอามาขวานะครับได้หมดนะสำหรับการปรับตั้งของผม ตัวผานเนี่ย ใบผานมันจะอยู่ตรง ร่องกลางของตัวรถครับ นะส่วนเสาเนี่ยมันจะเบียดล้อล้อซ้าย ด้านในนะครับเนี่ยฮะหรือว่าเอาให้ตรงกับเสาตัวนี้ก็ได้เนี่ย เสาหลังคาเนี่ยฝั่งซ้ายหรือให้เบียดล้อซ้าย นะครับอยู่ด้านในเจียล้อซ้ายนะให้มันตรงกันเอาไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะครับเอาให้อันนี้ก็พอนะครับเพื่อนนะ โครงสร้างมันก็มีประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเราจะดันลงมาให้มันเฉียง เฉียงไปขวานิดนึงครับเพื่อเวลาเราไถไปแล้วให้มันเนี่ย มันกระเด็นนะมันกระเด็นออกมาฝั่งขวาครับ ถ้าหากเรามันเอาเสมอกันเลยมันมันก็จะอยู่ร่องกลางแต่ตอนนี้เสียงขวาเฉียงขวานิดนึงเวลาไถไปก็ มันมันก็อยู่ตรงกลางเอ้ยไม่ใช่มันก็จะออกขวาครับเวลาเราวิ่ง ครั้งต่อไปเนี่ยล้อฝั่งขวาเราก็จะไม่เหยียบฮะ ตอนนี้ก็จะมีตัวปรับครับ ในเวลาปรับตัวเฉียงก็เอาหมุนตัวนี้ลงนะครับหมุนลงให้มันสุดเลยยืดออกให้สุดครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการติดตั้ง ราคาหมื่นสามครับหมื่นสาม ใบยี่สิบสี่ครับยี่สิบสองก็มี ผมไม่ได้ทำขายนะครับเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆ <laughs> ขี้คาน ขี้คานเฮ็ด ส่วนในตัวด้านหน้านะ ก็จะเป็น เคนนะฮะเคนเนี่ยเราทำเองเดี๋ยวจะ มาถ่ายรีวิวให้ดูวันวันไหนมียกนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ยกนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู เคนด้านหน้าทำเองครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดู เดี๋ยวผมจะไถให้เพื่อนได้ดูนะเวลาเราไถเนี่ย การไถนะฮะ ล้อของเรา ล้อฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะอยู่ริมร่องอุ้ยหญ้าก็จักแม่นหก เนี่ยมันจะอยู่ริมร่องมันอันนี้เป็นร่องมันนะหัวมันอยู่ตรงนี้เนี่ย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  งามันนี่สิอยู่นี่ ล้อให้เอาอยู่ริม ริมร่องนะครับ เราอย่าเอา เอ่อขึ้นมาบนร่องนะครับเพราะไอตัวเสา เสาด้านหลังน่ะเสาผานน่ะมันสิมาส้นหัวมันเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยมันหักได้นะครับ นี่ ถ้าเราเอาล้อ ล้อซ้ายเนี่ยขึ้นขึ้นคู ขึ้นคูมันเนี่ย มันจะทำให้ เสาผานเนี่ย ชนกับหัวมันหัวมันจะหักนะฮะและเวลาการไถเนี่ยถ้าเรากดลงลึก มันก็จะหนักรถ สมมุติหัวมันอยู่เท่านี้แต่เราไปกดลงนี่ มัน ถามว่าไถได้ไหมไถได้แต่มัน เกินประโยชน์ของมันนะฮะไถลึกก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรากะระยะเอาหัวมันเท่านี้ให้เอาเลยหัวมันลงมานิดหน่อยนะครับถ้ายกสูงจนเกินไป มันก็จะ ตัดหัวมันทำให้หัวมันขาดนะครับก็จะมีประมาณนี้ส่วนวิธีการปรับตั้ง เออปรับตั้งเอ่อเฉียงเนี่ย ถ่ายไปแล้วบอกไปแล้วส่วนการปรับตั้งขาตัวนี้นะฮะ ถ้าเรายืดออก ไอ้ตัวนี้มันจะไม่จิกดินนะครับ นะยืดแขนกลางออกสุดเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะไม่จิกดิน มันจะเป็นแนว ยิ่งเรายืดออกเยอะเท่าไหร่มันก็จะ ระนาบพื้น มากเท่านั้นครับ ถ้าหากเราดึงแขนกลางเข้าไอ้ตัวนี้มันก็จะเฉียงขึ้นแบบนี้เวลาเรากดลงเนี่ยมันก็จะกินดินนะครับยิ่งเอาเข้าเยอะ ไอ้ตัวนี้เฉียงเยอะมันยิ่งกินดินเยอะเท่านั้นนะฮะ ก็เอาพอดี ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่สวนเด้อแล้วแต่ขี้ดินเจ้าแล้วแต่สภาพสวนให้ปรับให้เหมาะสมกับสภาพสวนเราต้องไปไถก่อน ปรับคร่าวๆก่อนแล้วก็ไปไถสักรอบสองรอบเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับเราค่อยปรับเอาร่องที่สามร่องที่สี่อ่ะเดี๋ยวผมไถให้ดูนะฮะ อ่าเราเล็งนะ หัวมันแรกมันอยู่ตรงไหนก็ให้เล็งเลย พอใกล้จะถึงหัวมันตัวแรกเนี่ย ให้เราลงก่อนนะครับ รอบเครื่องที่เราไถมันจะอยู่ประมาณพันห้า พันห้าไม่เกินหนึ่งพันแปด นะครับไปเรื่อยๆถ้าเร่งแรงเกินเนี่ยมันจะหนักรถนะครับแล้วตัวรถมันจะฟรีเพราะเราไม่ได้ใส่ อ่าเราไม่ได้ใส่เวทถ่วงล้อ ล้อมันก็จะฟรีทิ้งเปล่าๆถ้าหากเราเร่งแรง นะ รอบที่ดีก็อยู่ที่พันสี่ถึงพันแปดไปเรื่อยๆนะฮะส่วน control เนี่ยเรายกตลอดนะครับยก control ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดฟังเสียงรถฟังอาการรถเวลา ขี่ไปแล้วรถรู้สึกหนักรอบเครื่องมันเริ่ม drop ลง นะก็ให้เรายก control ขึ้นนะครับผานเนี่ยมันลงไปถึงเลขหกแค่นั้นแหละเพื่อนๆมันลงเลขห้าต่ำกว่าเลขหกลงไปเนี่ยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะลงลึกเกินนะครับเราลงเลขหกเนี่ยรถ รถจะอืดแล้วเพื่อนๆลงเลขหกเนี่ยอืดเลย เราก็ประคองอยู่ช่วงเลขหกถึงเลขแปดนะครับ ประคองขึ้นลงขึ้นลงพอไปถึงดินที่มันเป็นหลุมเราก็ลงไปถึงเลขหกพอถึงมนูนเราก็ขึ้นมานะครับเลขเจ็ดเลขแปดมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้ว เดี๋ยวไปไถให้มันเสร็จก่อนถ้ามีโอกาสจะมารีวิวแบบลึกๆอีกคลิปหนึ่ง วิธีการปรับตั้งผานนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะปรับอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไงครับผม